สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ LOVEintrend นะคะ ทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ค่ะ ดิฉันจิ๋วกมลวรรณจังหวะค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ รายการของเราได้แบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักที่น่าประทับใจทำให้เราได้เรียนรู้และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตความรักของเราค่ะ ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วง Question of Love เป็นการถามคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend นะคะทำให้เราได้คิดว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้สถานการณ์เช่นนี้ เราคิดยังไง และเราจะตอบยังไงค่ะ และในช่วงท้ายของรายการนะคะ ช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วงแรกของรายการกันนะคะ นั่นคือช่วง Story of Love ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวแข็งขันค่ะ อยากจะบอกว่าครอบครัวนี้เป็นแบบอย่างในการสร้างชีวิต ในการแสดงความรักในครอบครัวมาก ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีกับเราจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวความรักของทั้งสองท่านกันค่ะ
ช่วง Story of Love
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายสงัดกับคุณตาพิเชษฐ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งงานกันตั้งแต่ปีไหนคะ อยู่ด้วยกันมาเนี่ยครองเรือนมาเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมดประมาณกี่ปีแล้วคะ
สี่สิบห้าปีค่ะ
แต่งแต่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง
ค่ะ อืม
ค่ะ
หนูยังไม่เกิด
ก็สี่สิบ
ห้าปี
สี่สิบสองลบเจ็ด สี่ห้าปีแล้วครับ
<laughs>
สี่สิบห้าปีโอ้โห
ครับ
นานมากค่ะ ปัจจุบันคุณตากับคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ของ
ของคุณตา
ของตานี่อายุ หกสิบเจ็ด ปี
เจ็ดสิบหกค่ะ
โอ้ เจ็ดสิบหก ปี โทษทีนี่แหละแก่เป็นนี้แหละ
<laughs>
เจ็ดสิบ
<laughs> อยากเป็น
ลด
หกปี
หนุ่ม
ลดลง
อยากเป็นหนุ่มคืน
<laughs> อยากเป็นหนุ่ม <laughs> ค่ะ
<laughs> เจ็ดสิบหกปีค่ะคุณยายล่ะคะ
เจ็ดสิบหกปี
ของของยายเขาเจ็ดสิบปีนี้ค่ะ
อืม แต่ยังดูแข็งแรงยังดูหนุ่มแน่นอยู่เลยนี่
<laughs> อ้วนทั้งคู่เลย
<laughs> มีบุตรทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อ สี่คนค่ะลูก
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างประสบความสำเร็จในชีวิต
อ๋อคนโตค่ะ อ๋อ คนโตเรียนจบปริญญาเอก มหาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ สมรสกับ เอ่อ ผศ.ดร.ปรินดา
อ๋อ
สอนอยู่ เอ่อ เทคโนราชมงคล สเอ่อกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์
อ๋อค่ะ
มีบุตรละสองคนค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่สองก็ เป็นเจ้าของบริษัทสุรนารีแอร์แอนด์เทรดดิ้ง
อื มค่ะ
คุณนาถแข็งขันนั้นจบปริญญาตรีค่ะ
จบปริญญาตรีเหมือนกัน ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เป็นครูให้แม่ห้าปี
อืม
ไม่ work ไม่ได้บรรจุเป็นครูอัตราจ้างแล้วก็มาเป็นทหารให้พ่อ
<chuckles> ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
มาสอบเป็นทหารสามปี
ได้หลายอาชีพเลยค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเขาเป็นครูให้แม่แล้วอ่าเป็นทหารให้พ่อแล้ว
อืม ค่ะ
ต่อไปผมขอเป็นของ
อื
ของผมเองของตัวเขาเองเขาก็เลย
ม ค่ะ ๆ
เอ่อทำกิจการจำหน่ายแอร์ติดตั้ง
ส่วนตัว
ตอนนี้รับติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานอะไรหมดเลยเดินเดินท่อแอร์แบบใหญ่ๆอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแบบนั้นนะคะเขาก็ประสบผลสำเร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แต่งงานกับคุณเยาวมานที่เป็นการเงินอยู่วิทยาลัยอาชีพพิมายเขาก็ให้ลาออกมาเลยมาช่วยกิจการทางนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะๆ
เขาก็ไปได้สวยอยู่ค่ะ
ค่ะๆ
ค่ะ ต่อไปคนที่สามก็ธนพงษ์แข็งขัน
ค่ะ
จบปริญญาโทจากมบูรพาค่ะมาแต่งงานกับคุณสาวิตรีพยาบาลระดับเจ็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อเนี่ยมหาราชเนี่ยค่ะพยาบาลมหาราช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีลูกหนึ่งคนค่ะแล้วก็คนเล็กก็
ค่ะ
เอ่อ พร้อมสิริแข็งขัน
ค่ะ
แต่งงานกับคุณบรรชัยศรีพลกลางซึ่งเป็นญาติของมีนเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นน้าชายน้องมีนนะคะ
จบปริญญาตรี
ค่ะค่ะ
จบปริญญาตรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างคุณตากับคุณยายเมื่อในสมัยอดีต ไปยังไงมาไงคะ ถึงได้มาลงเอย มาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยค่ะ
ก็คืออย่างนี้ตามที่ ตาเล่าให้ฟังตะกี้เนาะ ผมก็มีหลัก ในการ เลือก คู่ครอง
ค่ะ ค่ะ
รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทชาติผู้ดี
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มีศีลธรรม
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วก็ มาพิจารณาดูว่า ทาง คุณยายเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
อะไรมีความเหมาะสมมากที่สุด
ตามคุณสมบัตินั้น
ครับคุณสมบัติตามที่ระบุไว้
ค่ะ แล้วได้ไปเจอคุณยายที่ไหนคะ?
ไปเจอครั้งแรกนี่ผมพักร้อนไปหาเพื่อนกันที่จบม หกรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
เขาเป็นครูกันหมดมีผมมาทหารคนเดียว
<chuckles> ค่ะ
<coughs> ก็ไปหาเพื่อนกันที่พิมาย
ค่ะ
แล้วก็ได้จักรยานคนละคันก็ถีบ
<chuckles>
เที่ยว
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่ง
ค่ะ
สอนเป็นเป็นครูมีครูคนเดียวสอนอยู่นั่น
ค่ะ
อยู่โคกตอง
โรงเรียนบ้านโคกตอง
ค่ะ
โรงเรียน
อ
คุณครูคนเดียวสอนืสี่
บ้านโคกตอง
ม
ห้อง
ค่ะ
คนเดียวสอนสี่ห้อง
ปหนึ่งถึงปสี่ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็นำไปเที่ยว
ค่ะ
ก็บอกว่าเฮ้ย แถวนี้มีสาวคนหนึ่งนะสาวครูงั้นไม่มีใครกล้าจีบหรอกว่างั้น
<chuckles> ค่ะ อืม <chuckles>
เออเพราะว่าเขาคนเก่ง
อืม
คนเก่งคนดีคนกล้า
ค่ะ ค่ะ
เออไหนลองนำไปดูทีว่าอยากพบแท้ๆไปครั้งแรกก็ไม่เจอเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไม่เจอ
ค่ะ
กลับมาทางมาพิมาย
ค่ะ สวนทางกัน
ขับสวนทางกัน
อืม
ผมก็กลับ เข้าหน่วยวันหลังไปใหม่อีก
ค่ะ
ครับ ก็พอดีรู้จักกับ น้องๆเขาก็เป็นครูแหละ
ค่ะ ค่ะ
สมัยผมเรียนมัธยมไปอาศัยบ้านเขาอยู่
ค่ะ
ก็ เขาเรียกผมอาเนาะเป็นอาครู
ค่ะ
ไปไปอาเดี๋ยวจะนำไปว่างั้นผมก็ไม่กล้าไปคนเดียวเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
กลัวเขาจะไม่รู้จัก
ค่ะ
ก็นำไปนำไปก็แนะนำตัวแนะนำตัวก็เห็นหน้าเห็นตากัน
ค่ะ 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 ชอบเลยไหมคะตอนนั้น
โอ้ย ชอบทันทีเลย
โอ้ ย
<laughs> ชอบทันทีเลย
แล้วคุณยายล่ะคะ ชอบเลยไหมคะ
ก็ก็สมัยใหม่เขาเรียกปิ๊งกันเลยเนาะ
นี่
เพราะว่ายายฝันก่อนไงฮะยายฝัน
<laughs> อ๋อ
ฝันเห็นตอนยายสอนอยู่ชุมพวงอะเนาะ
ค่ะ
ไปฝันเห็นว่านุ่งผ้าม่วงใส่เสื้อรัดตะแตนสีขาวยังรอเลย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
มายืนดูยายสอนนักเรียนยายบอกอุ้ย
ค่ะ
ก็นึกชอบในความฝันน่ะนะฮะ
ค่ะอืม
จมูกนี่โด่งเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่ายายก็มีกฎของยายนะฮะถ้าหากว่า
อืม
ผู้ชายที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ยายจะไม่เลยไม่เลย
อืม ค่ะ อืม
ไม่คบด้วยเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็พอดี
ซึ่ง คุณตา
เขาก็
ไม่มี
ครับ
ไม่ดื่มเหล้า
อ
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบ
ไม่สูบบุหรี่ค่ะ
ืมค่ะ
บุหรี่
เพราะตอนยายเรียนอยู่ที่วิไลครูนครราชสีมานะฮะอาจารย์จินตนารอดภูลท่านสอนการครองเรือน
ค่ะ ค่ะ
อ่าท่านก็ให้เขียนมาว่าชายในสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
ยายก็เขียนไปว่าไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆเขาก็เฮบอกชาติหน้าค่อยหาอย่างนั้น
อืม
แต่พอดีมาเจอพ่อเขานะคะ
ใช่เลยค่ะ
ก็ทราบว่าเขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็
ค่ะ
ก็มีมีใจให้อะนะฮะ
อืม หลังจากนั้นคบกันกี่ปีคะ ถึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกันค่ะ
รู้จักกันปีศูนย์แปด
ค่ะ
มาแต่งงานปีหนึ่งสองนะครับเนาะ
ก็สี่ปีเนาะ
ครับ
สี่ปี
ค่ะแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณยายสงัดประทับใจในตัวของคุณตาพิเชษฐ์ตลอดระยะเวลาที่ครองเรือนมาด้วยกันเนี่ย ประทับใจมากที่สุดและรักมากที่สุด คุณสมบัติข้อไหนคะ
เขาเป็นคนจริงจัง
อื
ใจดี
ม ค่ะ
แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เขารู้จักนะคะเขามีเทคนิค
ค่ะ
เวลาเราโกรธเขาก็จะไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเขาจะเป็นคน เรียกว่ามีความจริงจังมีความซื่อสัตย์
ค่ะ
นะคะแล้วก็สม่ำเสมอ
ค่ะ
ความสม่ำเสมอของเขา
อืมเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ค่ะ แล้วคุณตาพิเชษฐ์ล่ะคะ
ครับ
ประทับใจอะไรในตัวของคุณยายสงัดมากที่สุดที่รักมากที่สุด เป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นมากค่ะ
คือทุกสิ่งอะกับคุณยายสงัดนี่ไม่มีความด่างพร้อยอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับ
อื
ก็จะดีเสมอไปหมด
ม
ค่ะ
ครับดีเสมอไปหมดเลย ไม่ว่าจะอะไรต่างๆที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ยี่สิบกว่าข้อนี่
ค่ะ
มีแต่ตัวของ คุณยายทุกข้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม โอ้โฮ เป็น
พอพอดียายเป็นคนขี้เหร่เนาะ
อื
คุณแม่ของยายมีลูกสาวนั่นเก้าคนเลยค่ะ
ม <laughs>
ไม่มีใครสวยเกินใครเลยแหละมีแต่คนขี้เหร่ยายก็บอกว่าพูดให้เพราะ
<chuckles> ค่ะ
ยิ้มเข้าไว้ลูก
อื
มันก็เลยติดนิสัยเออพูดให้เพราะแล้วก็ยิ้มเข้าไว้
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจไปงานไหนนี่ยายจะช่วยเขา
อืม เต็มที่
อ่าเต็มที่เลย
ค่ะค่ะ
ก็ใช้ในครอบครัวเราเราก็เต็มที่
ค่ะ แล้วความรักที่มีให้แก่กันและกันตั้งแต่ต้นที่รู้จักกันจนถึงวันเนี้ยลดน้อยลงหรือว่าเพิ่มขึ้นคะ
ก็มันเพิ่มขึ้นนะครับ
อื
เพิ่มเนาะ
มันมีแต่เพิ่ม
มค่ะ โอ้โฮ
เพราะอะไรเพราะมันอยู่มาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุข
คือไอ้ความใคร่มันหมดไปแล้วมันเหลือ
อ่าร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะ
อืม
อยู่แต่ความรัก
ความห่วงใย
อืม
ความ
กัน
ค่ะ
ห่วงใยกันแค่นั้นแหละ
ค่ะ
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 เขาไปไหนออกจากบ้านไปช่วยงานหรือไปไหนวันสองวันสามวันนี่คิดถึง
ค่ะ
คือหนึ่งอยู่บ้านนี่อาหารการกินเพียบที่หลับที่นอนนี่ไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ
เขาดูแลหมดเรียบร้อยหมด
ค่ะ
ครับเรื่องอาหารการกินเรื่องที่หลับที่นอนเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละคนเราเนาะครับนั่นเอง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะกับข้าว
ค่ะ
กับข้าวถุงก็จะไม่ค่อยทาน
อ๋อ
ครับ
ต้องทานฝีมือ
อ่าต้อง
ฝีมือ
ของคนที่บ้าน
ทำ
ฝีมือทำอาหารอร่อยมาก
ค่ะ โอ้โ
<laughs> จน
ลูกๆ
ฮ
อ้วน
หลานๆลูกๆหลานๆนี่
ค่ะ
จนอ้วนกันทั้ง
อยาก
ค่ะ
บ้าน
มานี่เพราะอะไรเพราะอยากมาทานฝีมือคุณยายสงัด
<chuckles> ค่ะ โอ้
<chuckles>
ครับ
โฮ ค่ะ อยากจะบอกว่าน่ารักและน่าประทับใจมากเลยค่ะ ทั้งสองท่านเป็นแบบอย่างที่ดีมากให้กับคนรุ่นใหม่ใน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
การที่จะครองชีวิตคู่
ครับ
นะคะ
ครับ
ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆตลอดไป
<chuckles>
แล้วก็เป็นแบบอย่างแบบนี้ให้กับเราตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่
ครับ
ท้าย
ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่สุดรายการของเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะให้ทั้งคุณตาและคุณยายได้ทำร่วมกันนั่นคือ
ครับ ครับ
การจัดผลไม้ลงบนจานผลไม้ เพื่อที่ถ้าเราจะจัดผลไม้ให้กับคนที่เรารักได้ทานเนี่ย
ครับ
เราจะจัดออกมาเป็นยังไงในเวลาที่จำกัด ห้า นาทีนะคะ ให้ช่วยกันนะคะ
ครับ ครับ
เราจะได้เก็บภาพสวยๆ น่ารักๆไว้ดูนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปก็
ค่ะ และแล้วผลไม้จานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฝีมือของคุณตาพิเชษกับคุณยายสงัดได้ร่วมกันทำนะคะ มีความหมายว่าอะไรไหมคะ
ครับ
ผลไม้ในจานนี้ ทำไมถึงจัดแบบนี้
ครับ
หรือว่าก็มันสวย <laughs> ค่ะ
อืม อ่าให้มันสีมันสวยอยู่เป็นกลุ่ม
อ๋อ
อ่าจับกลุ่มกันทำเป็นกลุ่มค่ะ
ค่ะ คือแบบเป็น
รวมกัน
ค่ะ
ทุกรสชาติที่ชี
อืม
<chuckles>
วิตของคนมีอยู่ โดยความจริงตากับยายนี่
ชอบปลื้ม <chuckles>
ในชีวิตของตาของยายนี่จะมารวมกันอยู่จุดนี้
อื
เออในสิ่งที่
ม
<laughs>
ที่ อ่าเป็นจุดรวม
ต้องรวมกันค่ะ
อื
ของของ
ม
ของผลไม้หลายชนิดด้วยกัน
ค่ะๆ
ครับ
<chuckles>
แล้วก็ยังมีความเป็นระบบระเบียบอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เป็น เป็นกอง เป็นพรรคเป็นพวก เป็นแบบว่าเป็นกลุ่มของมัน
ใช่ใช่
โอ้โฮ น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
อาสุดท้ายอยากให้แสดงความรักผ่านการกระทำเล็ก
<chuckles>
ๆ น้อย ๆ แค่นิดเดียวนะคะ
เหมือนตอนแต่งงานใหม่ๆ <laughs>
นั่นคือ อันนี้ <chuckles> อยากให้ป้อนผลไม้ของคนที่เรารักชอบเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อา เปลี่ยนกันนะคะ คนละชิ้น ใครก่อนคะ
ครับเดี๋ยวลุกก่อนเนาะ
อืม
สับปะรดนี่คือ หนึ่งเป็นผลไม้ที่ เขาเรียกว่ามีตารอบ
อ
รอบรอบ
ื ม รอบตัว
รอบตัว
ตา
ค่ะ
นะครับเนาะ
รอบตัวค่ะ
แล้วก็มีหัวสามารถที่จะเอาไปปลูกได้
อื
นอกจากโคนต้นแล้ว
ม ค่ะ
แล้วแหล่งรวมรสมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้ง
เปรี้ยว <chuckles>
เค็มนิดๆอะไรพวกนี้แหล่ง
<laughs>
ค่ะ
รวมรสเหมือนกับชีวิตสมรสแหละมันรวมกันหมดอยู่นี่แต่สรุปแล้วก็เป็นรสที่อร่อย
<laughs> ค่ะ อื
อืม
กินแล้วก็ชื่นใจ
ม
ชอบ ชอบ
ครับ
ค่ะ ๆ
มากค่ะ
โอ้โฮ
อืม <chuckles>
ค่ะ
อืม
คุณยายป้อนคุณตาบ้าง
อืมหวานค่ะ ค่ะ
<chuckles>
อืม
ทำไมเป็นแตงโมคะ?
อืม แตงโมนี่เป็นของเย็นอะเนาะ
อื
เย็น
ม
อยากให้คุณตาใจเย็น
ค่ะ <chuckles>
อืม
ๆ <chuckles> แล้วก็
อืม
อะไรล่ะ
เออมีลูกเดียวลูกใหญ่ลูก
มันมัน เอ่อเอ่อ
อื
โต
ใช่ มีความใหญ่
ม
เออ
ค่ะ
เหมือนกับคนรักเดียวใจเดียว
นะคะ แล้ว
นี
ใจใหญ่
<chuckles> สีสันข้าง่ในก็แดง
สีสัน
อื
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ม
สีแดงสดใส
ค่ะ
<chuckles>
ครับ
แล้วคุณตาก็ชอบ
ทานเข้าไปก็เย็นชื่นใจ
คุณตาผมผมก็ชอบด้วยแตงโม
ค่ะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ
คำเดียวก่อน <laughs>
<chuckles> โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ร่วมรายการกับเรา น่ารักมาก
ค่ะ
เราได้แบบอย่างที่ดีจริง ๆ ค่ะ
อืม
ค่ะ
หลาย ๆ เรื่องทำให้เรารู้ว่า โอ้โฮการที่จะครองชีวิตคู่ให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีหลักการ
เออ
ค่ะ
แล้วทั้งสองท่านก็ดำเนินชีวิตตามหลักการนั้นจริง
ครับ
ๆขอบคุณที่เป็นแบบอย่างให้กับเรานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุงแกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เปิดใจคุยกันช่วยลดโอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี คิดกันไว้
ไอ้เดิมไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน เดี๋ยวไปส่ง ชนก่อน ชน
สวัสดีครับ เพิ่งกลับเรียนเหรอ เด็กเรียนด้วยอ่ะให้ไปส่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มากินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉย
ชอบใจพี่มากเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงบ้านพี่แล้วนะ มากินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ นะ นะ ไปเห็นนะ
ไม่ไป
มีอะไรคนรู้จักกัน
ไม่ไป
ไป
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไป
ๆ คุณเลือกเข้าไปช่วย
เรียนอะไรเนี่ยไปติว
มีอะไรหรอป้า
นี่ทำอะไรกันอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
มันสังคมด้วยแจ้งตำรวจดีไหม
ลงไปเลยครับ ลงไป ลงไปเลยครับ ไปเร็วๆดิเฮ้ยเร็วเร็ว
เป็นไรบ้างหนู
ขอบคุณค่ะ
ใส่ไม่ดีคุณเอง
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
เห็นไหมคะว่าครอบครัวแข็งขันเป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวรุ่นใหม่จริงๆค่ะ LOVEintrend ขอขอบคุณในความเป็นแบบอย่างที่ดีงามสำหรับสังคมไทยของเรา ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รักและผูกพันกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันค่ะ นั่นคือช่วง Question of Love นะคะ สัปดาห์นี้พิธีกรรับเชิญของเราก็คือน้องกรันภารดาปรางชัยกุลค่ะ อยากจะบอกว่าน้องยังไม่จบชั้นมัธยมปลายเลยนะคะ แต่มีความสามารถในการเป็นพิธีกรที่ดีทีเดียวเลยค่ะ เราไปชมสไตล์การเป็นพิธีกรของน้องกันกันค่ะ
ช่วง Question of Love
สวัสดีครับ ผมชื่อการพระดาปังชัยกุลครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบุญวัฒนาชั้นม หก ครับ วันนี้เราอยู่ที่บุงตะหลัวเพื่อจะมาถามคำถามในช่วง Question of Love ครับ ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ถ้าคุณมีโอกาสพาคนที่คุณรักไปดูกีฬาโอลิมปิก คุณจะพาคนที่คุณรักไปดูกีฬาประเภทอะไร
ชื่อมิ้นค่ะ ชื่อเบนค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
มีคำถามนะครับ ที่จะถามว่าถ้าเราสามารถพาคนที่เรารักไปดูกีฬาโอลิมปิกได้ครับ จะเลือกพาเขาไปดูกีฬา
ฟุตบอลค่ะ ชอบดูค่ะ
โอเค ก็ชอบดูเหมือนกัน
ฟุตบอลค่ะ
ฟุตบอลเหรอทำไมอ่ะ
แฟนชอบดู
แบดมินตันค่ะ
ทำไมแบบ
มีคนชมเยอะดีค่ะ
LOVEintrend สวัสดีครับ
อามครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
กรันโอมครับ
ชื่อปายครับ ชื่อเบนครับ
มีคำถามมาถามครับ ว่าเราสามารถพาคนที่เรารักไปดูกีฬาโอลิมปิกได้ครับ จะเลือกพาเขาไปดูกีฬาอะไรครับ
เอ่อฟุตบอลครับ
ทำไมฟุตบอลอ่ะ
มันวุ่นวายครับ จะทำอะไรมันจะสะดวก
โอเค
ทุกชนิดที่มีผู้ชายแข่งค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ดูผู้ชายค่ะ
ก็ไปดูทุกชนิดที่ผู้หญิงแข่งครับ
เพราะชอบผู้หญิงใช่ไหมครับ <laughs> ว่าแล้ว
ดูฟุตบอลครับ ที่เขาที่เขาเล่นกันในน้ำอะครับ
ใช่ไหมฟุตบอลอะไรเล่นในน้ำครับ
มี
มั่วแล้วเอาคนนี้ดูอะไรครับ
ครับก็ชอบจักรยานครับ
จักรยานทำไมจักรยาน
ส่วนตัว
อ๋อ โอเค LOVEintrend สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อน้องชื่ออะไรครับ
ต้นกล้าครับ
เอ่อวันนี้พี่มีคำถามมาถามน้องต้นกล้าครับว่าถ้าน้องต้นกล้าจะพาคนที่เรารักอะไปดูกีฬาโอลิมปิกน้องต้นกล้าจะพาไปดูกีฬาอะไรครับ
ว่ายน้ำครับ เพราะผมเคยแข่งแล้วครั้งหนึ่งครับ
จริงป่ะได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่สามครับ
เฮ้ยพี่ก็เคยแข่งเหมือนกันพี่ได้ที่สอง <laughs> ที่สามป่วยมีอยู่สามคนโอเค LOVEintrend
วีเจวุ้นเส้นค่ะ เจอคนที่สูบบุหรี่เยอะจากงานที่ทำและจากไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ทุกครั้งก็เดินหนีออกมา หนีมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังจะเดินหนีต่อไป บุหรี่ติดง่าย แต่เลิกยาก อย่าเริ่มเลยค่ะ
มิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้
คิดให้ดีพอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
เราก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
อย่าลืมมองเขานะเขายังไม่ทันตั้งตัวอย่าลืมมองเขานะเขาไม่อยากอยู่คนเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามักง่ายอย่าเมา กันไว้ก่อนนะเรา พลาดแล้วยังพอแก้ทัน ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน เราทุกคนต้องรณรงค์ช่วยกันขับขี่ปลอดภัยต้องเปิดไฟใส่หมวกคนน้ำไม่ใช่ปลวกหนึ่งชีวิตก็สำคัญจากปีห้าสี่ถึงปีหกสามเราช่วยกันเข้มงวดกวดขันขับขี่ยวดยานปลอดภัย
อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมองกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อกอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมองกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก
ขับขี่ใกล้ไกลปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เห็นไหมคะว่าน้องแกรนเนี่ยเป็นพิธีกรได้ดีมากเลยค่ะ มีความนิ่งนะคะ และก็ยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องกันนะคะ ที่มาร่วมเป็นพิธีกรในรายการของเราค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการกันนะคะ นั่นคือช่วง Sharing of Love ค่ะ สัปดาห์นี้เราไปที่ชุมชนประปาพัฒนาค่ะ ซึ่งบุคคลตัวอย่างของชุมชนนี้ก็คือคุณสุภเลิกกลางในเมืองนะคะ ท่านเป็นเครือญาติกับท่านประธานชุมชน จึงทำงานร่วมกับท่านประธานได้อย่างเต็มที่ ท่านทำงานทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานโยธางานแบกหามปีนป่าย และก็ยังทำงานประณีตด้วยนะคะ มีฝีมือในการผูกผ้าที่สวยทีเดียวเลยค่ะ ค่ะเราไปชมเรื่องราวของคุณสุภเลิกกันค่ะ
ช่วง Sharing of Love
เลือกคุณสุภเลิกเป็นคนตัวอย่างของชุมชนประปาพัฒนา
อ๋อ เพราะว่าเขาทำด้วยความจริงใจค่ะ ค่ะ เขาลงมือทำแล้วเขาทำทำได้ดีมากด้วย ในในชุมชนเขายอมรับเขาทุกคนค่ะ ก็วันแม่ก็จัดวันแม่มีถวายพระพร พอวันพ่อก็จัดมีการกินเลี้ยง ตอนเย็นก็มาถวายพระพรพ่อ แล้วก็ปีใหม่ก็จัดทำบุญกลางบ้าน ก็ได้เข้าช่วยค่ะ แล้วก็ช่วยทำทุกอย่างเวลามีอะไรแบบบางทีสอทอลงมาอะไรก็เขาจะช่วยวิ่งรับตลอด เวลามีงานประชุมอะไรถ้าเราไปเราไปประชุมไม่ได้ก็จะให้เขาไปประชุมแทนค่ะเขาก็แทนเราได้แล้วก็มีอะไรเขาช่วยด้วยความจริงใจ เขาไม่ได้ว่าทำเราบังคับ เพราะไม่มีเงินเดือนเงินดาวจ้างค่ะ
เขาทำแบบนี้มานานหรือยัง
เจ็ดปีได้แล้วค่ะ ก็หมายก่อนเขาก็บวชเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็ลงมาเขาก็ช่วยพี่เต็มที่ค่ะเพราะว่าเขาไม่มีครอบครัวค่ะเขาก็อยู่กับพี่นี่แหละ มีอะไรเขาก็ช่วยให้ช่วยด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
ไม่ไม่ใช่เสียงอ่ารู้สึกยังไงคะที่ถูกเลือกให้เป็นบุคคลตัวอย่างค่ะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะทำได้ไหม เพราะว่าการที่จะเป็นตัวแทนของประธานชุมชน หรือประธานอสมเนี่ยมันเป็นงานที่หนัก แต่ทีนี้ว่าเรามาชั่งใจแล้วว่าเราเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่ เราต้องมีความสามารถที่ทำยังไงก็ได้ให้ชุมชนเราเจริญขึ้น เราต้องทุ่มเท ของทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราว่าเราจะเอาออกมาไหม หรือเราไม่เอาออกมา แต่เราก็ภูมิใจนะที่ทั้งประธานชุมชน แล้วก็ประธานอสมให้เราช่วยดูแลชุมชน
ทำแบบนี้มานานหรือยังคะ
ก็หกเจ็ดปีแล้วครับ
แล้วตั้งใจว่าจะทำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ ผมก็ต้องทำตลอดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเกิดที่นี่ เราต้องทำให้ชุมชนเราเจริญนะครับ
ค่ะ LOVEintrend ขอขอบคุณคุณสุภเลิกนะคะ ในการเป็นแบบอย่างในการมอบความรักให้กับชุมชน ด้วยการกระทำที่เป็นจิตอาสาค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอและเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามค่ะ เริ่มจากการรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองด้วยความบริสุทธิ์ใจ และเราจะสามารถรักผู้อื่นและเห็นคุณค่าผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวความรักดีๆ อยากนำเสนอกับทางรายการ หรือมีคำติชมรายการนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเรา หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สาม สี่ ห้า สี่ ค่ะ และท่านผู้ชมท่านใดต้องการชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปชมใน YouTube Channel ของเราค่ะ และน้องๆท่านใดที่ต้องการเป็นพิธีกรรับเชิญร่วมกับรายการของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ